สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋าอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ยังเป็นคลิปตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยจ๋าจะมาตกแต่งบ้านคริสต์มาสในห้องนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะ จัดต้นคริสต์มาสนะคะที่มุมตรงนั้นนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะของขวัญคริสต์มาสกันในห้องนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจ๋าตกแต่งบ้านคริสต์มาสห้องนี้นะคะ ออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะยังไม่ได้ชมคลิปจ๋าตกแต่งบ้านไป คลิปล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะ ลงลิงก์นะคะไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เข้าไปชมกันได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจ๋าจะตกแต่งบริเวณกระจกตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยตัวการเล่นนะคะ ทุกคนค่ะเป็นตัวการเล่นที่แบบซื้อมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตัวการเล่นเนี่ยจะเป็นประมาณแบบมีเกล็ดหิมะปกคลุมอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นี่ทุกคนค่ะจ๋าจะตกแต่งคู่ด้วยตัวริบบิ้นสีไวน์เบอร์กันดี้นะคะ เพราะว่าจ๋าอยากจะเพิ่มสีสันนะคะ ทุกคนค่ะในห้องนี้นะคะ คือธีมตกแต่งคริสต์มาสในห้องนี้เนี่ยจะออกไปทางโทนสีขาว สีทอง สีเงิน อะไรประมาณนั้นนะคะจ๋าก็เลยอยากจะเพิ่มสีสันในห้องนี้นะคะ ก็ผูกโบแบบง่ายๆที่เราผูกกันนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็สวยอยู่นะ ทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะต่อไปนะคะทุกคนค่ะจ๋าจะทำ diy ตะกร้าจากร้าน Dollar Tree นะคะสำหรับเป็นฐานตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีตะกร้าจากร้าน Dollar Tree นะคะ1ดอลลาร์ก็ประมาณ 36 บาทนะคะ ทุกคนค่ะมีเป็น Snow Blanket นะคะ ก็เป็นผ้าห่มหิมะนะคะ จาก Walmart จ๋าซื้อมา9เหรียญก็ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ด้วย มีมีดคัตเตอร์แบบคมๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปืนกาวนะคะ วิธีการทำง่ายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนค่ะก็ใช้มีดคัตเตอร์นะคะ ตัดที่ฐานที่ก้นตะกร้านะคะออกนะคะขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเอานะคะ เพราะว่าจ๋าโดนไปแล้วนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ ทุกคนค่ะทาบริเวณที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใช้ตัวผ้าห่มหิมะเนี่ยติดลงไปให้รอบตะกร้าเลยนะคะขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ใช้ผ้าห่มหิมะนะคะ ติดลงไปรอบๆตะกร้านะคะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เอาไปตกแต่งนะคะ ที่ฐานต้นคริสต์มาสได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการนี่แบบง่ายๆมากๆเลยนะคะจ๋าใช้งบประมาณไปทั้งหมด 600 กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนเป็น Coffee Station นะคะ ที่ชั้นวางติดผนังตรงนี้นะคะจ๋าก็ตกแต่งด้วยเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะก็มีเป็นบ้านคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสนะคะ ตกแต่งคู่กันนะคะ โอ้ทุกคนค่ะตอนนี้ที่เท็กซัสนะคะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ 4-5 องศานะคะ คือสำหรับคนเมืองร้อนเนี่ย 4-5 องศานี่คือมันหนาวนะทุกคนค่ะ ก็คืออากาศแบบจ๋านี่แบบปรับตัวไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศยังร้อนอยู่เลยนะคะ พอมาอาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนค่ะ อุณหภูมิแบบลดลงเยอะมากๆเลยนะคะจ๋าถ่ายคลิป <laughs> ตกแต่งบ้านคลิปนี้นะคะ แล้วก็อุณหภูมิข้างนอก 4-5 องศานะคะ ทุกคนค่ะได้บรรยากาศคริสต์มาส มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ กิ่งสนเล็กๆนะคะ ทุกคนที่จ๋าเอามาผูกด้วยริบบิ้นสีไวน์เบอร์กันนี่อันนี้นะคะจ๋าจะเอาไปตกแต่งที่โคมไฟติดผนังนะคะ ซึ่งตัวกิ่งสนเล็กๆเนี่ยจ๋าซื้อมาจากวอลมาร์ทนะคะ อันนึงก็ประมาณ 36 บาทค่ะ แล้วมันสวยด้วยเหมือนของจริงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะจ๋าก็เอามาผูกติดกับโคมไฟติดผนังแบบนี้นะคะ แล้วจ๋าก็ผูกเป็นโบเล็กๆนะคะ ทุกคนค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะก็ถึงเวลาจัดต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะทุกคนค่ะก็เป็นปีแรกนะคะที่เราจัดต้นคริสต์มาสห้องนี้กันนะคะ ต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะประมาณเราซื้อมาประมาณ 5 ปีเกือบ 5 ปีได้แล้วนะคะคือแบบยังโอเคแต่ว่าไฟบางดวงมันขาดนะคะพ่อไม้เนี่ยเปลี่ยนไฟให้แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพ่อไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงจะยุ่งยังไงนะคะ ก็ยังมีเวลาเปลี่ยนไฟให้นะคะ ทุกคนค่ะก็นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะจ๋าก็จะ กางกิ่งนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะออกนะคะจะได้เป็นพุ่มสวยงามนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งความสูงของต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะ ก็ได้กับต้นคริสต์มาสนะคะ ในคลิปก่อนที่จ๋าได้ตกแต่งไปนะคะ ก็ความสูงประมาณ 7 ฟุตครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะราคาก็ไล่เลี่ยกันค่ะทุกคนค่ะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะจ๋าซื้อมาจากวอลมาร์ทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะตกแต่งลูกบอล glitter นะคะ ทุกคนค่ะที่เป็นสีสีแบบนี้นะคะจ๋าก็จะมัดรวมกันแบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ เวลาแต่งเสร็จออกมานะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะจ๋าก็เอาไปตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสนะคะจ๋าว่าแบบสีลูกบอล glitter สีนี้นะคะ กับต้นคริสต์มาสเนี่ยสีมันแบบเข้ากันมากๆเลยนะคะ เวลาโดนแสงมันก็จะแบบระยิบระยับสวยงามนะคะจ๋าชอบอะไรประมาณนั้นนะคะจ๋าก็ตกแต่งด้วยลูกบอล glitter เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะที่มาเป็นไม้ๆแบบนี้นะคะ ที่จ๋าซื้อมาจาก Hobby Lobby นะคะ เวลาเราเอาไปตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็เสียบไปเลยนะคะ ก็ตกแต่งแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ
It was the night before Christmas. I was closing down for business.
ก็เดี๋ยวรอเด็กๆนะคะ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ
In my little present shop, when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on.
Just a minute, I'll put another
See that? <laughs>
I thought the creeper's broken.
Yes. It's broken.
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนค่ะ นี่
This is mine.
Oh my goodness. ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะของขวัญกันในห้องนี้นะคะทุกคนค่ะ
That's yours right here. That's gonna be mommy's. Here.
This is mine.
คริสต์มาส
Hold it. Here, hold the hook.
Daddy, your salmon.
Hold the hook. Oh yeah.
Yeah.
Daddy, this is mine.
That's number what? 3?
3.
First flake Of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today.
โอเคนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะตกแต่งบ้านคริสต์มาสห้องนี้นะคะ ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ น้องฟินไหนน้องฟินบอกว่า กดไลค์
Go like,
กดแชร์
good chair,
กดติดตาม
good down.
เป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ ที่จะเอามาฝากกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ น้องฟินสวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing.